สวัสดีครับ กับผมพชร พูลเจริญ คนค้นธรรมตามรอยพระราชดำริวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ฐานการเรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ศูนย์อำนวยการโครงการพัฒนาตามพระราชดำริอำเภอสันป่าตอง วันนี้ผมมีแขกท่านสำคัญ ซึ่งจะแนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักกับผมครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่วัชระครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จตุวิทย์ทองปอนนะครับอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ
ทีนี้ทำไมผมต้องเชิญอาจารย์มา ผมเองเนี่ยครับติดตาม Facebook ของท่านอาจารย์
ขอขอบพระคุณมากครับครับ
ครับ แล้วก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาผมไม่สบายใจเลย
ครับ
ผมเจอโจทย์น้องๆรุ่นลูกรุ่นหลาน เขาไม่เข้าใจว่าล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9ในหลวงรัชกาลที่ 10และพระบรมวงศ์มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างไร เรื่องนี้ท่านเป็นท่านอาจารย์เคยสอนลูกศิษย์มามากมายอยากจะรู้ว่าท่านมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ ที่จะสื่อสารให้เยาวชนน้องๆได้เข้าใจครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับการที่เราจะพูดถึงเรื่องการศึกษา
ครับ
กับประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อได้ว่าน้อยคนนักที่จะเข้าใจว่าการศึกษาไทยเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ
นะครับถ้าเราย้อนในยุคอดีตนะครับหลายๆพระราชวงศ์แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าราชวงศ์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีบทบาทกับการศึกษาไทยเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ
การศึกษาไทยเกิดขึ้นมาได้ก็เกิดจากราชวงศ์ทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่1ไล่มาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์หรือในอดีตที่เป็นพ่อขุนรามคำแหงอะไรก็ตามก็เกิดมาจากราชวงศ์ทั้งนั้นเลยมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะไปโทษเด็กนักศึกษาก็ไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เห็นว่าราชวงศ์เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะเด็กเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทันเห็นเหมือนกับที่ผมโตมาดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป
ครับต้องเป็นหน้าที่ผู้ใหญ่นะ
หน้าที่ผู้ใหญ่ที่จะต้องอธิบาย
ครับครับ
และจะต้องทำให้ภาพเหล่านั้นเนี่ย สะท้อนไปยังเด็กเยาวชนให้เห็น
ครับผม
อาจจะต้องทำความเข้าใจอาจจะต้องมีสารคดีหรือมีชีวประวัติของท่านในการที่ทำให้การศึกษามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ ครับ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าการที่การศึกษาเปลี่ยนระบบการศึกษาโดยเน้นให้การศึกษามีการบูรณาการการศึกษาโดยใช้หลักคิดของต่างประเทศเข้ามาก็คือ
ครับ
STEM หรือเราเรียกว่า STEM ศึกษาเนี่ย
ครับ
เกิดจากที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาของเราเนี่ย
อ๋อสเต็มเลยครับผมเข้าใจวันนี้ครับเชิญ
ครับ ให้มาแล้วก็สร้างให้เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเอานักวิชาการศึกษาเนี่ย ไปมีการประชุมร่วมกันระหว่าง ไทยกับสหรัฐ
ครับ
แล้วกลุ่มคนเหล่านี้ก็กลับมาว่าอันนี้จะเป็นการที่จะทำให้การศึกษาไทยเนี่ยพลิกโฉมและเปลี่ยนแปลงต้องบอกงี้ว่าการศึกษาไม่ว่าจะอะไรก็ตามอย่างที่เรามายืนตรงนี้
ครับ ครับครับ
หน้าที่ศูนย์อำนวยการเนี่ย
ครับ
ที่สันป่าตองเนี่ย
ครับ
ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ท่านทรงสร้างไว้ให้กับคนสันป่าตองก็คือได้สร้างสิ่งนี้ไว้ให้เราถามว่าแล้วเราเนี่ยจะใช้พื้นที่ตรงนี้จะทำให้เกิดการศึกษาการเรียนรู้ได้อย่างไร
ครับ ครับครับ ครับ
เราไปบอกว่าเอาเขาทำมาแล้วแล้วเด็กจะมาถ้าเราไม่ไปดึงมือเขามาไม่มีใครที่จะมาถามว่าใครล่ะก็คือเราเนี่ยแหละจะต้องไปพาเขามาให้เขาเห็นว่า
ครับ ครับ ครับครับ
สิ่งที่พระพันปีได้ทิ้งไว้ให้กับ
ครับครับ
ชาวสันป่าตองเนี่ยคืออะไรถ้าเราแลเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่การเกษตรเพาะปลูกทุกอย่าง
ครับ
มีแปลงเกษตรให้เราได้เรียนรู้มีฐานเรียนรู้ถึง10ฐานให้เราเรียนรู้
ครับครับ
ถามว่าถ้าไม่ได้คุณประโยชน์หรือว่าคุณอนันต์จากพระราชวงศ์แล้วเราจะมีที่เหรอ
ใช่ครับ
เราจะมีแหล่งเรียนรู้อย่างนี้เหรอดังนั้นผมเชื่อเลยว่า การศึกษาเนี่ยถ้าไม่มีราชวงศ์หรือไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศไทยไม่สามารถที่จะมีการศึกษาดีได้ถึงทุกวันนี้
ครับครับ
บนป่าบนดอยที่ต้องเดินทางไกลไปถามว่าถ้าไม่คิดถึงประสงค์นิกรหรือเยาวชนไม่มีใครทำหรอกครับ
ครับครับ ครับ
แต่ทำไมท่านถึงทำ
ครับ
นั่นคือท่านมีความเข้าใจว่าอยากจะให้คนไทยทุกคนในประเทศไทยได้มีการศึกษา
มีเรื่องเล่าอะไรที่อาจารย์จะบอกต่อถึงน้องๆเยาวชนซึ่งอาจจะเป็นศิษย์และไม่ใช่ลูกศิษย์ของท่านทั่วประเทศครับ
ครับ ครับ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ
ครับ
ผมเชื่อได้ว่าที่นี้เนี่ย จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านศาสตร์พระราชาหรือทางด้านของพระราชวงศ์ทุกพระองค์ที่อยู่แห่งนี้นะครับเส้นทางสันปะตองเป็นทางผ่านที่เราจะเดินทางจากเชียงใหม่
ครับ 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 ครับ
ไปที่จอมทองซึ่งมหาลัยผมก็มีมหาลัยที่จอมทองนะครับแล้วขึ้น
ครับอ๋อจากนี่ไม่ไกลนะจอมทอง
ที่ไม่ไกลครับแล้วก็ขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์ผมเชื่อได้ว่าจุดนี้จะเป็นแหล่ง
ครับครับ ครับ
ที่พักแล้วให้ทุกคนนะที่ได้เดินทางผ่านเส้นนี้ได้มาพักแวะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา
ครับ
ได้มาเรียนรู้ถึงกิจกรรมต่างๆที่ท่านทรงได้สร้างไว้ที่นี่เราจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ท่านส่งเสริมให้กับชาวบ้านนะครับมาขายหรือว่ามีการใช้วิถีชีวิตเดิมๆที่ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นยังไงผมคิดว่าศูนย์นี้ ก็จะเป็นศูนย์ที่ให้เราได้มาเห็นว่ามีการ ขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันโดยไม่ต้องใช้เงิน
ครับครับ
มีการช่วยเหลือกันระหว่างการทำเหมือนกับแปลงเกษตรด้วยกัน
ครับ
เป็นการลงแขก
ครับ
เราเป็นการช่วยเหลือกันไม่ใช่เป็นการที่ว่า
อืม
ทุกอย่างจะต้องอาศัยเงินอย่างเดียว
ครับ
เป็นอาศัยน้ำใจ
ครับ
อาศัยการช่วยเหลือ
ครับ
การมี มิตรไมตรีหรือว่าจิตไมตรีซึ่งกันและกันผมเชื่อได้ว่า
ครับครับ
ศูนย์นี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับ
ครับ
และเชื่อได้ว่ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาต่อไปก็จะใช้ศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ที่ประชาสัมพันธ์นะฮะโครงการพระราชดำริโครงการส่วนพระองค์ทุกราชวงศ์นะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ให้กับชาวบ้านประชาชนที่สนใจ
ครับ
และเป็นจุดใช้การสื่อสารให้เกิดการเรียนรู้
ครับ
ให้เด็กและเยาวชนได้เห็นว่าการศึกษากับราชวงศ์ คือ การที่ราชวงศ์ได้สนับสนุนให้มีการศึกษาที่เกิดขึ้นในประเทศ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพัชระผู้เจริญภักดี ลุงเอกบางหลงคนบ้านนอกนะครับ วันนี้ก็ แยกกับเพื่อนดึกแล้วก็มาพบกับท่านเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะต้องไปทำงานแต่เช้านะพรุ่งนี้เป็นเช้าวันจันทร์ แต่ความไม่สบายใจกับผมและผองเพื่อนในวัยใกล้เคียงกันเนี่ยก็ ประเทศชาติมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่ง จริงๆผมเองก็จะหลีกเลี่ยงการพูดถึงนายกลุงตู่นะ แต่วันนี้ก็ต้องพูดนะครับเพราะว่า นั่งพูดคุยกับเพื่อนมาตั้งแต่ตอนเย็นว่าประเทศชาติเรา มาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะฮะมาถึงจุดของเด็กเวรเด็กทะลุนรกเด็กทะลุอเวจีนะครับ ผมกลับเรียนท่านผู้ชมมาตลอดว่าผมได้เองได้มีโอกาสสัมผัสกับอาจารย์ยักษ์เนี่ยนะฮะสมัยท่านเป็น รัฐมนตรีช่วย กระทรวงเกษตรเนี่ย และก็ท่านอื่นๆอีกหลายท่านจะรู้ว่าพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือ พรรคข้าราชการประจำครับพี่น้องผู้ชมส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะ อาจารย์ยักษ์ที่มาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยมี40หลายคนบางคน มาเสนอที่จะดูแลสำนักงานท่านท่านก็ปฏิเสธไปให้คุณไปดูแล สำนักงานของคุณครับและนี่คือคนดีที่เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร อาจารย์ยักษ์วิวัฒน์ ศกำธรแล้วก็พิพิชานะท่านที่ปรึกษาท่าน ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสทำงานจิตอาสาหลายครั้งได้มีโอกาสไปครม.สัญจรหลายครั้ง นะครับก็ ถึงได้รู้ได้เห็นว่า พรรคที่ใหญ่สุดคือพรรคการประจำครับทีนี้ ขณะนี้เนี่ยเมื่อมันเกิดปัญหาเด็กเวรเด็กทะลุนรกทะลุอเวจี ก็ถือว่ายังไม่สายนะครับเพราะเรารู้ตัวแล้วจริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจาก 2561 62 นะฮะหลังจาก รัฐธรรมนูญ 60 ที่มาจากประชาชนประกาศใช้เนี่ย คนชั่วคนไม่ดีก็ใช้ช่องทาง เรื่องอายุของเด็กของเยาวชนมาเป็นเครื่องมือการ ทำลาย ประเทศไทยทำลายสถาบันครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องตื่นนะฮะข้าราชการก็ต้องตื่น รัฐมนตรีหลายท่านแต่ผมว่าบางท่านก็ตื่นบ้างแล้วบางท่านก็หลับบ้าง บางท่านก็เป่าสาก บางท่านก็ไม่เป่าสากนะฮะอย่างท่านจุตินี่ไม่เป่าสาก เพราะท่านเรียกร้องไม่ให้หลายๆท่านเป่าสากนะครับ ทุกเย็นเนี่ยผม ก็จะนั่งฟังสถานีวิทยุของรัฐบ้าง ดูสถานีโทรทัศน์บางช่องของรัฐบางสถานีวิทยุคือไอ้พวกนี้นะครับใส่สีตีไข่หมดผมก็ไม่เข้าใจว่า ไอ้สถานีเหล่านี้เนี่ยขออภัยมันมีรัฐมนตรีกำกับหรือไม่นะฮะ มันมีรัฐมนตรีกำกับหรือไม่หรือมีความสามารถหรือไม่หรือมือไม่ถึงหรือตัวเตี้ยตัวต่ำตัวสูงอันนี้ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะไม่ก้าวล่วงนะฮะแต่ผมรู้กำเนิดนักการเมืองทุกประเภท ทุก ชนิดโดยเฉพาะพวกลูกอัณฑะตะกรวดอันนี้ผมก็ไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของคุณครับ แต่วันนี้ผมจะพูดถึง ลุงตู่โมเดลครับ ลุงตู่โมเดลเนี่ยถือกำเนิดในยุคคสช.นะฮะ ตั้งแต่สันป่าตอง กาญจนบุรี ชัยภูมิภูเขียวหมุยนะฮะ อันนี้คือเริ่มต้นในยุคลุงตู่หนึ่งแล้วก็สืบสานเรื่อยมานะครับ ลุงตู่โมเดลเนี่ยเริ่มต้นที่ เชียงใหม่สันป่าตองโดยไม่ใช้เม็ดเงินแม้แต่บาทเดียวนะ ลุงตู่โมเดลที่ผมจะพูดถึงคือ ใจใสๆของนายกลุงตู่นะฮะ แววตาใสๆของนายกลุงตู่นะคือลุงตู่เนี่ยท่าน แววตาท่านเนี่ยจะสื่อสารกับเด็กได้เด็กเขามีแม่ซื้อเขาอ่อนเขาจะสัมผัสได้ฮะเด็ก สัมผัสลุงตู่ได้แววตาเมตตาปราณีน้ำเสียง จากใจเวลาลุงตู่อุ้มเด็กเนี่ยอย่างพิจิตรเนี่ยอุ้มจนเด็กหลับคาบ่าท่านนะฮะ ทุกที่สุโขทัย คือเราไปมาทุกที่เราติดตามผมจะศึกษาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า วันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีวันนี้ ตราบใดที่ ระบบราชการ ยังถูกแก้ไขไม่บรรลุเป้าหมายนะเพราะดีในยุคลุงตู่หนึ่งในยุคคสช.เนี่ยท่านก็พยายามจะแก้ไข แล้วก็พอมาจากการเลือกตั้งปี62เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ โควต้าพรรคการเมืองนะฮะ ทีนี้เราลองไปดูว่าทำไม ผมขออนุญาตพูดความจริงมทรล้านนาเนี่ย6วิทยาเขต17จังหวัดภาคเหนือเนี่ย ทำไมเขาสอนให้เด็กรักชาติศาสน์กษัตริย์ ทำไมอธิการเขา สอนให้เด็กได้เรียนรู้ได้เข้าใจ พระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์นะครับแต่ท่านเชื่อไหมอธิการบดีทุกท่านที่รักชาติรักสถาบันเนี่ย จะไม่ได้รับการส่งเสริมจากข้าราชการประเภทขุนนางกังฉินที่ต้องจะโกงกินงบประมาณนะครับวันนี้ต้องพูดความจริงเลยนะฮะ การได้มาซึ่งอธิการทุกมหาลัยทุกมหาลัยรู้ดี นะฮะสภามหาลัยทุกมหาลัยรู้ดีครับผมไม่พูดมหาลัยไหนนะที่ผมพูดนี่ผมพูดหมายถึงความว่า เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ผมเชื่อมั่น ท่านรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมวิทย์หรือทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาผมเชื่อมั่นเชื่อมือทุกคนเลยว่าท่าน มาเป็นรัฐมนตรีได้ต้องมีความรู้ความสามารถไอ้เราคนบ้านนอกแต่สิ่งที่เรามองเห็นคือ วันนี้ ส้มเน่าหลอกหลอนพังพรโมเดลใช้เด็กเยาวชนเป็นเครื่องมือ มันก็ทำให้รู้ว่าสถาบันครอบครัวมันอ่อนแอเพราะอะไรนะฮะ ต้องไปดูสถาบันครอบครัวเด็กนี่พอเกิดมาพ่อแม่อบรมสั่งสอนขนาดไหนนะฮะจากอ้อมอกพ่อแม่ไปสู่โรงเรียนอนุบาล ประถม มัธยมเนี่ย ครับเราเห็นความเข้มแข็งของผอ.เตรียมพัฒน์ แล้วผมถามว่าวันนี้เงียบฉี่มีใครไปดูแลเขาไหมผมถามตรงๆเลยมีใครก็ไปให้กำลังใจผอ.เตรียมพัฒน์อีกไหมครับปล่อยให้มันเงียบหายไป แล้วก็ปล่อยให้เตรียมพัฒน์สู้อยู่เดียวดายนะฮะ ผมยกตัวอย่างลุงตู่โมเดลเพราะ ลุงตู่ไปเชียงใหม่ไปกราบครูบาศรีวิชัยครั้งแรกนะฮะ ลุงตู่ไปเชียงราย พี่น้องเชียงใหม่ไปเชิญท่านที่เชียงรายท่านบอกท่านไปหน้าท่านเป็นนายก ท่าน เป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศทั้งที่เลือกท่านและไม่เลือกท่าน นี่ครับ พอลุงตู่ไปเชียงใหม่ปุ๊บเจอกับเด็กๆมทรล้านนานะแววตาใสๆที่ท่านสื่อกับเด็ก แววตาใสๆ สายตาแห่งความจริงใจ เด็กเขาก็ฟังท่านนะ อาจารย์เพิ่มจตุฤทธิ์เนี่ย พูดคุยกับผม วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ที่ศูนย์อำนวยการ โครงการพระราชดำริสันป่าตองครับวันนี้ผมจำเป็นต้องพูดเพราะว่าที่ดินแห่งนี้เป็นที่ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะโฉนดก็เป็นของพระองค์ สมเด็จพระพันปีหลวงซึ่งลุงตู่ถวายงานที่นี่มาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น นายกลุงตู่ถึงมีความรู้เรื่องโครงการหลวง ครับสถานีทุกสถานีนะฮะ948 โครงการของสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยลุงตู่ถวายงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เดือนมหามงคลเดือนสมเด็จแม่วันที่ 12 วันประสูติการของสมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะล้นเกล้าล้นกระหม่อมของปวงชนชาวไทยเนี่ย ลุงตู่ไปเชียงใหม่ทุกครั้งเนี่ยท่านก็จะพบกับเด็กๆของท่าน คือเด็กๆของมทรล้านนานะฮะ ลุงตู่ก็ให้การบ้านคุยกับเด็ก แล้วเด็กเขาไปคิดไปทำ ครับ เขาไปทำเขาไปเล่าไปบอกต่อพ่อแม่ ผมจำคำพูดไม่ลืมนะฮะทุกๆที่ที่ลุงตู่พูดกับเด็กคือ กอดลุงแล้วหนูต้องไปกอดแม่ด้วยนี่ฮะ กอดลุงแล้ว ต้องไปกอดแม่ด้วยนะฮะกอดลุงแล้วต้องไปกอดแม่ด้วยผมย้ำนี่คำพูดของลุงตู่ ไม่จำเป็นภูเขียวนะฮะชัยภูมิ เมืองกาญสองครั้งเมืองกาญนี่ครั้งแรกลอยกระทงลุงตู่มีความจริงใจเด็กเขาจับทางลุงตู่ได้ครับว่าลุงตู่รักเด็กเพราะว่า อย่าลืมว่าถ้าพี่ป๋อเนี่ยจะรู้ผมอนุญาตเอ่ยนามเลยพี่ป๋อเนี่ยพลเอก ชินภัทรสารสินเนี่ย พี่ป๋อเนี่ยรู้ลุงตู่รักเด็กเพราะว่าเราจับทางได้ว่า นายลุงตู่เนี่ยวนเวียนที่จะคุยกับเด็กก่อนที่จะถึงเวลาลอยกระทงทั้งที่ พี่ป๋อเองก็อยากให้พวกเด็กๆนี่เก็บตัวได้ลุงตู่ท่านเห็นเด็กท่านรักเด็กครับอันนี้ผมพูดความจริงเลยนะฮะ เหมือนอย่างที่เชียงรายหน้าวัดพระแก้วอ่ะ พี่ป๋อยังบอกว่าเสียดายนะ นายรักเด็กถ้า เด็กมากกว่านี้เนี่ย ลุงตู่คงจะมีความสุขเพราะท่านลุงตู่เนี่ยท่านสื่อกับเด็กนะฮะผม มีหลายภาพหลายตอนไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งที่พนมทวนครั้งที่สองเนี่ย ที่พระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย พวกเราไปกราบพระมหาเถรคันช่อง ครับ อันนี้สิ่งที่ลุงตู่เขาสื่อกับเด็กๆแล้วเด็กของลุงเขาก็เป็นเด็กดีครับอันนี้คือผมจะชี้ให้เห็นว่า มันเริ่มต้นที่ตัวเรานะฮะ ลุงตู่ท่านเริ่มต้นจาก ใจใสๆของท่านเนี่ยให้ใจกับเด็กๆครับอันนี้ผมก็เลยจะอยากจะสื่อถึงผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเสร็จแล้วอาจารย์เพิ่มเนี่ยอาจารย์จตุริศเนี่ยนะครับ เอาแนวความคิดของลุงตู่ไปจนกระทั่งเราเพิ่งมา คิดออกเมื่อวานนี้ ปีก่อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ2564เนี่ยลุงตู่ให้การบ้านเด็กๆก็คือ ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ คือปลูกข้าว วันแม่แล้วก็ไปเกี่ยววันพ่อคือวันที่5 ธันวานะฮะ เราก็มีการสื่อสาร แล้วลุงตู่กำหนดให้วันที่5 สิงหาคม 2500 ปีที่ผ่านมานะฮะปีที่ผ่านมา 2565 อันนี้ปี 66 ครับ 2565 ผมวันนี้เจอเด็ก เด็กเร็วเด็กทะลุวังเราปวดหัวเครียดก็ต้องมาตั้งหลักเฮ้ย ถ้าจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่นไม่ใช่หน้าที่ของบอกไม่ได้แล้วเราต้องช่วยครับต้องสื่อสารกับกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องมากฎหมายต้องมาแล้วนะฮะ คือประเทศไทยมีบ้านเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย ก็ต้องพยายามเอาเด็กพวกนี้ไปอบรมเนี่ยนะฮะตามชื่อบ้านเนี่ยจะปล่อยให้มาเด็กเวรเด็กทะลุนรกทะลุอเวจี ไม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พลเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะเตมียเวท เขาประกาศจะไปบ้านพลเอกเสรีผมก็จะจับตาว่า จะไปบ้านพลเอกเสรีที่บางขุนนนท์วัดเจ้าอามหรือไม่นะครับก็ดูว่า เด็กเวรเด็กทะลุนรกทะลุอเวจีจะใช้กฎหมายไทยควบคุมได้หรือไม่ ถ้าไปดูไอ้ชั่วสารพัดสัตว์ก็แล้วกันครับคนจะไม่ใช้เด็กนะฮะต้องสัตว์นะฮะผมบอกหลายครั้งแล้วว่า ผมอยู่หนองงูเห่าพอสร้างสนามบินปุ๊บพังพรกำเริบเสบสารแล้วไปใช้เด็กท่านดูท่านผู้ชมท่านพี่น้องที่เคารพครับมันใช้เด็ก ทำลายสถาบันทำลายทุกอย่างทำลายทุกมิติของการเมือง แล้วไปดูดิครับ วันเกิดตะกรวดนะฮะที่ติดกับประเทศไทยตะกรวดก็บินมาหาตะกรวดนะฮะไอ้คนไม่ต้องเสือกนะครับเนี่ยผมพูดเรื่องตะกรวดตะกรวดที่ใกล้ๆบ้านเรา เกิดไอ้ตะกรวดพันสายพันธุ์เดียวกันบินมา อันนี้คือเรื่องราวที่เรามองเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยนะฮะ วันนี้เนี่ย เราต้องลุกขึ้นสู้ครับเราจะปล่อย ให้เด็กเยาวชนเป็นอย่างนี้หรือกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องอ่ะท่านรู้ดีถ้ากระทรวงไหนที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะครับ พวกเราเนี่ยรับการบ้านมาตลอดโดยตรงนะฮะรับการบ้านโดยไม่ใช้งบประมาณสักบาทผมกล้าพูดเลย กล้าพูดอย่างภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นชม อาจารย์เพิ่ม จตุฤทธิ์เนี่ยรักษาการอธิการบดีมทรล้านนาซึ่งไม่มีใครไปเหลียวแลนะครับถูกเตะตัดขาจากไอ้พวกนักทอนทางการเมืองทอนทางการเงินน่ะแต่อาจารย์เพิ่มเขาไม่ยอมครับเขาบอกเฮ้ยเขาทำงานถวายพระพันปีหลวงทำถวายในหลวงร.10ตามแนวทางที่เราไปพบไปค้นที่ศูนย์การโครงการพระราชดำริสันปะตองฮะ สถานีการเรียนรู้ซึ่งวันนั้นเนี่ย เรื่องนี้เราเด็กๆเขากลับเรียน ในหลวงตู่ที่เชียงใหม่ว่าเรามาจาก สันปะตองโมเดลที่หลวงตู่ถวายงาน สมเด็จพระพันปีหลวงมาตลอดชีวิตนะครับ วันนี้เราบอกผมก็จะกราบเท้าละกราบเท้าท่านอธิบดีนะฮะขออนุญาตใช้เวทีนี้ใช้ช่องทางนี้กราบเท้าท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกราบเท้าท่าน รักษาการรัฐมนตรีทั้งหลายทั้งปวงนะครับกรุณาเอาลุงตู่โมเดลเนี่ยไปใช้นะฮะ ลุงตู่โมเดลใช้ใจที่ใสจริงใจกับเด็กครับ ทุกที่เด็กหลับบนบ่าของลุงตู่สุโขทัย พิจิตรบึงนาราง หลายๆที่อันนี้คือสิ่งที่ท่านทำด้วยตัวเอง ไม่ได้ใช้เม็ดเงินเลยนะฮะ แล้วผมถามว่ากระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องมีงบประมาณเกี่ยวกับเด็กเยาวชนเท่าไหร่ครับ นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพูดกันแล้วว่าเราจะปล่อยให้ประเทศชาติเป็นเยี่ยงนี้หรือเด็กเลวไม่กี่คนเด็กทะลุนรกเด็กทะลุอเวจีไม่กี่คนเลยครับแล้วผมถามว่าเงินที่มาเคลื่อนไหวเนี่ยมันใช้เงินมาจากไหนทำอาชีพอะไรหนังสือเรียนไม่จบเอาเงินมาจากไหนครับ ใช้เงินงบประมาณมหาศาลใครอยู่เบื้องหลังฮะซื้อของซื้อผู้ซื้อเงินมากมายไปดูได้เลยฮะ เด็กเวรเด็กนรก เด็กทะลุอเวจีครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ออกมาต่อสู้นะฮะก็ทำให้ พวกเราได้ตาสว่างก็ขอบคุณ พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วยกันแล้วกันนะครับก็ เราดูกันต่อไปว่ามันจะกล้าไปที่วัดเจ้าอามซอย ใกล้ๆกับสำนักงานพรรคเสรีรวมไทยหรือไม่นะฮะก็เชื่อมั่นว่า กฎหมายไทยจะต้องมีสภาพบังคับใช้นะครับวันนี้ก็พูดสั้นๆนะครับเพราะว่าลุงตู่โมเดลกับเด็กๆนะผมก็ต้องใช้เวลาเพราะผม ติดตามมาตลอดนะครับแต่วันนี้ มันจำเป็นต้องพูดแล้วนะฮะไม่พูดก็ไม่ไหวแล้วมันเลอะเทอะไปกันใหญ่นะฮะ กระทรวงชื่อกระทรวงวัฒนธรรมมันยังไปทำลายวัฒนธรรมเอาความระยำสุนัขซึ่ง ได้รับการอบรมจากคนไม่ดี คนชั่วนะฮะผมโชคดีนะผมกราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะฮะขอบคุณท่านเจ้ากรมกิจการทหารเรือขอบคุณท่านเลขา องค์การของเรือที่ทำรักษาจารีตประเพณีนะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านในฐานะวุฒิสมาชิกท่านก็ไปโหวตในสภาครับ ก่อนโหวตเนี่ยผมไปกราบพระเจ้าตากสินนะฮะพี่น้องทางอีสานทางใต้ไปกราบกัน แล้วเราก็ได้รับการยืนยันมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับขออนุญาตพูดความจริงจาก ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านจากกรมกิจการทหารเรือแล้วก็ผู้ใหญ่กรมทุกท่านว่า ท่านไปโหวตครับอันนี้เรา ใจเนี่ยที่ผมเห็นใจของนักรบทหารเรือผมถึงบอกว่าโชคดีนะว่ามีนายกลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีกลาโหมถ้าเป็นคนอื่นแล้วยุ่งตายห่าเลยครับ ถ้าหากเป็นไอ้สัตว์นรกนะขอพูดความจริงหรือไอ้เวรตะไลเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงนะไอ้ดอมส้มเฮงซวยทั้งหลายเนี่ยนะครับ ไอ้คนทำร้ายสถาบันเนี่ย ถ้าแม่งเป็น รัฐมนตรีกลาโหมหรือเป็นผู้มีที่เกี่ยวข้องที่ไหนต่อไปกองทัพเรือไทยคือ นอกจากจะเป็นในเรือประมงต่อไปจะเป็นเรือแจวครับ พี่น้องคิดดูฮะถ้าเกิดกองทัพเรือไทย เป็นเรือประมงเป็นเรือแจวอะคนหัวเราะเคยฮุนเซนครับ วันนี้ไปดูไอ้ฮุนเซนหัวเราะยังไงไอ้ขอมดำดิน ดำทะลุมดลูกใครผมไม่เกี่ยวนะฮะ ผมฟังอาจารย์รังสรรค์แสนสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงพูดถึงฮุนเซนเนี่ย มันไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ ตอนแรกที่คุณเซนพูดถึงด้อมส้มเนี่ยผมก็คิดว่า คุณเซนมีเจตนาดีต่อไทย แต่ภาพวันเกิดคุณเซนเนี่ยมันฟ้องอะไรอะไรเยอะนะครับ ตื่นนะฮะพี่น้องชาวไทยที่รักทั้งหลาย ตื่นเถิดชาวไทยนะครับ อย่าหลับไหลนี่ผมไม่กล้านอนเที่ยงคืนไม่กล้านอน เพราะกลัวต่อไปกองทัพเรือจะเป็นเรือแจวเรือประมงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะนี้ตะกรวด บางตัวหลายตัวมาติดประชิดชายแดนไทยนี่นะฮะ คืออย่าลืมว่า ไม่ใช่เฉพาะ พม่านะครับเขมรขอมก็คือภัยร้ายของประเทศไทยในอดีตนะครับ พระนเรศวรเนี่ยประกาศอิสรภาพ นะฮะ ทำให้พม่าหวั่นเกรงไทย แต่อย่าลืมว่า มหาภัยพันหน้าอยู่ติดชายแดนนะครับเคง ซวยอะไรเนี่ยนะครับผม ไม่อยากจะเอ่ยชื่อแต่ผมฟังจาก อาจารย์รังสรรค์ท่านสิ้นไปแล้วนะฮะอดีตมหาลัย อธิการมหาลัยรามคำแหงครับ ก็ อยากรู้ว่าลุงตู่โมเดลเป็นยังไงก็ไปดูงานที่มทรภาคเหนือนะฮะ ผมจะขึ้นคลิปต้นและคลิปเปิดนี่เป็นเรื่องของ อาจารย์เพิ่มนะครับที่ สมควรที่กระทรวงอุดมวิทย์จะส่งเสริมอาจารย์เพิ่มอาจารย์จตุริศนะฮะ ผมอยากให้กระทรวง อุดมวิทย์เนี่ยไปรื้อทุกสภามหาลัยนะครับคือไม่ได้ว่าดีหมดนะฮะแต่ควรไปรื้อและปรับปรุงระเบียบกฎที่เกี่ยวข้องกันอันได้มาจึงอธิการมหาลัยเนี่ย วันนี้เนี่ยต้องยอมรับความจริงว่ามหาลัยบางแห่งเนี่ยทรัพย์สินมหาศาลครับ ผมไม่ได้พูดมหาลัยไหนนะฮะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะงูอย่างนี้อย่างนั้น บางมหาลัยทรัพย์สินมหาศาลอธิการก็เกรงใจเด็ก เกรงใจองค์การนิสิตครับ คุณบริสุทธิ์คุณไม่ต้องไปเกรงใจครับ คุณต้องสั่งสอนความดีเขาอย่างที่เนี่ยท่านชวนออกมาพูดเนี่ยท่านชวนหลีกภัยนะฮะ คือต้องให้เด็กซื่อสัตย์ก่อนแล้วเคารพกฎหมายก่อนนะฮะ มีอาจารย์ปากหมาบางคนเนี่ย แม่งอ้างเป็นนักวิชาการทางกฎหมายเห่าคนเดียวฮะแล้วไอ้ช่องรัฐก็ไปเชิญไอ้ปากหมาหมาคนนี้คนเดียวนะฮะท่านอย่าลืมนะประชาชนที่รักทั้งหลายมหาลัยนี่มอม้าหอหีบสระอาลอลิมให้กับยอยักษ์คือมหาลัย university นะครับ แต่ถ้าหมาลัยนี่คือหอหีบมอม้าสระอาลอลิมให้กับยักษ์หมาลัยก็คือ วิทยาลัยของหมาคือหมาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผม กราบพระบาทตามรอยพระหลวงร.9ครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองผมกราบพระบาทพระหลวงร.10สืบสานรักษาต่อยอดครับผมขอให้กระทรวงอุดมวิทย์กระทรวงศึกษา ไปดูตัวอย่างลุงตู่โมเดลที่เชียงใหม่นะฮะที่สันกำแพง ที่สันป่าตอง ที่กาญจนบุรีนะฮะแล้วเอามาเป็นตัวอย่างครับก็ขอกราบเท้าอธิบดีทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะครับ ขอกราบเท้ารัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะฮะขอกราบเท้าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แล้วก็ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับ กราบเท้าบ้านเมตตามุทิตากรุณามุทิเปกขากรุณาคืนวัฒนธรรมประเพณีจารีต ให้เด็กเยาวชนไทยผมเชื่อมั่นว่าทุกหน่วยงานเนี่ย คงจะ ทำให้เด็กเวรเด็กทะลุนรกทะลุอเวจีเนี่ยกลับเป็นคนดีสู่สังคมได้ไปตรวจสอบว่าเอางบประมาณมาจากไหนนะฮะมาเคลื่อนไหวกินอยู่ยังไงเนี่ยนะครับครับก็ ดึกมากแล้วแต่ว่าขอให้ทุกคนนอนหลับแล้วพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะฮะขอบคุณครับขอให้ทุกคน มีความสุขในคืนวันอาทิตย์คืนนี้นะครับคืนที่พวกผม นอนไม่หลับนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนไทย เกิดมาเพราะพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อ สร้างบ้านสร้างเมืองครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ
ถ้าเราเข้าใจเข้าถึง แล้วไปพัฒนาได้ ถือว่าสิ่งนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันไปสู่เป้าหมาย อะไรก็ตามถ้าเรามีการพัฒนา develop อย่างต่อเนื่อง มันคือการเปลี่ยนแปลง นะครับ ขอให้ทุกท่านได้เห็นว่า3คำที่ท่านให้ไว้ทิ้งไว้ให้กับเรา ถึงแม้ว่าท่านจะสวรรคตไปแล้วก็ตาม แต่เป็น3คำที่เราสามารถใช้ เป็นหลักคิด ในการดำรงชีวิต นะครับ ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานของเราได้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ